ป้าก็ปั่นจักรยานเร็วนะเนี่ย ป๊าป๊ามาถึงป๊าป๊าก็ไม่หยุดเลยค่ะ กรรมกรของเราค่ะ
ทำไมไม่โรงเรียน
ทำไมไม่ลงเรียน พอดีมีท่านผู้ชมส่งคอมเมนต์เข้ามาว่า <laughs> กระบองเพชรชอบแดดอย่างเงี้ยค่ะแม่ออไม่มีความรู้เรื่องกระบองเพชรเลยค่ะรู้แค่ว่าเขาชอบ ไม่ชอบน้ำเยอะค่ะทีนี้ท่านผู้ชม บอกว่ากระบองเพชรชอบแดดต้องเอาออกไปตากแดดด้วยค่ะ แม่ก็เลยจะเอา กระบองเพชรของพี่แก้มมาตากแดดค่ะทุกคน แม่เอาออกมาวาง ให้เขารับแดดตอนบ่ายค่ะ แล้วเดี๋ยวตอนเย็นจะเอาเข้าบ้านค่ะทุกคนเพราะว่าข้างนอกอากาศเย็นค่ะ แต่ว่าก็ให้แดดส่องนิดนึงเนาะ อยากกูด สวัสดีค่ะ เซราจะไปไหนคะ สวัสดีค่ะทุกคนกำลังจะออกไปรับน้องแก้มไปรับพี่แก้มค่ะ เดี๋ยวจะไปรับพี่แก้มที่โรงเรียนค่ะวันนี้พี่แก้มเลิกเรียน4 โมงเย็น นะไปรอรับพี่แก้มกันค่ะ ไป เลย วิ่งวิ่ง
มันจะวิ่ง
สวัสดี ในรถตอนเย็นๆค่ะ <laughs> เห็นไหมนะป๊าป๊าติดไฟแดงอยู่ข้างหน้าค่ะ มองเห็นไหม
ค่ะ
ป๊าติดไฟแดงไปก่อนแล้วนุ่นน่ะ แก้มจับกล้องถ่ายดีๆลูก
ค่ะ
ฝึกไว้เวลาแม่ไม่อยู่น้องแก้มจะได้ทำคลิปแทนแม่นะคะ
กับป๊าป๊าค่ะวันนี้
วันนี้จะทำคลิปกับป๊าป๊าอีกเหรอไหนดูเซรีน่า
ถ้ามาจะให้ค่ะ
รถคันเล็กๆค่ะใส่ของมาเต็มเลยค่ะ วันนี้ไปรับน้องแก้มตอน4 โมงเย็นเลิกเรียนป๊าป๊าก็เลิกงาน4 โมงเย็นวันนี้แล้วก็นัดกันที่ร้านอุปกรณ์ก่อสร้างค่ะ แวะซื้อแผ่นไม้ค่ะจะมาทำชั้นวางของเสริมค่ะข้างบนมีที่ว่างเหลือค่ะป๊าป๊าก็เลยปิ๊งไอเดียจะป๊าก็ปั่นจักรยานเร็วนะเนี่ย
อือฮึ
นี่ค่ะทุกคน <laughs> ได้แผ่นไม้มาค่ะ ป๊าป๊ามาถึงป๊าป๊าก็ขยับตู้เลยค่ะ คนนี้ทำไมเนี่ยวิ่งไปวิ่งมากินอะไรคะ กินอะไรคะ
ฉันก็ไม่เปียขัน
กินอะไรคะคนสวย
ก็ไม่เปียขัน
ก็ไม่แบ้เช่นเลยค่ะป๊าป๊ามาถึงป๊าป๊าก็ไม่หยุดเลยค่ะ ยกแบกหาม กรรมกรของเราค่ะ ป๊าป๊าเป็นกรรมกร นี่ค่ะกรรมกรของเรา Was machst du, Papa?
Wir machen einen Schrank stabiler. Wir schrauben das jetzt da hin
Mhm.
und unten
Mhm.
und an jedes Brett
Mhm.
und dann wird ganz stabil. Dann wird Brett stabil, kann sich nicht durchbiegen
Mhm.
und wir haben einen stabileren Schrank. Er macht auch nicht so.
ก็ อือฮึเอาแผ่นกระดานอันนี้แผ่นไม้อันนี้ค่ะ มายึดให้มันตึง แล้วก็ แผ่นชั้นนะคะไม่ให้มันเขาเรียกว่าอะไรภาษาโคราชไม่ให้มันแอ่นลงอะค่ะ <laughs> เป็นคนโคราชเด้อ ก็เดี๋ยว แม่ออก็จะถึงเวลาออกไปเรียนแล้วค่ะทุกคน วันนี้ยังไม่ได้ทำกับข้าวเลยค่ะ
โรงเรียนด้วย
สี่โมงก่อน4 โมงก็ออกไปรับน้องแก้มใช่ไหมคะเสร็จแล้วก็ไปแวะร้านขายอุปกรณ์ก่อสร้างกันค่ะไปหาดูแผ่นไม้อันเนี้ยค่ะ แล้วก็กลับ
อะไรก็มีเปียขัน
เอาอีกกุ้มแม่แบ้เล่นอยู่ไหนคะ
อยู่ตรง
อยู่ตรงไหนเดี๋ยวให้ป๊าป๊าดึงให้แม่เอาไม่ถึงมันอยู่สูงจะเอาขนม
แบบ
ก็ไม่ได้ทำกับข้าวค่ะเพิ่งกลับมาถึงกันเดี๋ยวตอนนี้เองค่ะตอนนี้ก็ 5:40แล้วค่ะเดี๋ยวแม่อ้อก็จะเตรียมตัวออกไปแล้วค่ะป๊าป๊าก็บอกว่าไม่ต้องทำกับข้าวเดี๋ยวป๊าป๊าจะจัดการ
ด้วย
กับเด็กๆเองค่ะเพราะมีของอยู่ในตู้เย็นอยู่แล้วค่ะ ทำง่ายอาหารฝรั่งแบบง่ายๆตอนมื้อเย็นค่ะ
บ๊ายบาย
แล้วเดี๋ยวแม่จะไปทำการบ้านจะไปโรงเรียนแล้วค่ะไม่ได้จะทำการบ้านอะไรคะ
หนูด้วย
หนูจะทำไหมคะ
หนูทำการบ้านด้วย
หนูจะทำการบ้านด้วย แม่จะไปโรงเรียนแล้วนะเดี๋ยวเจอกันนะคะ
หนูไปด้วย
ส่วนพี่แก้มทำการบ้านอยู่ในห้องค่ะเดี๋ยวทำการบ้านเสร็จก็ออกมา กินข้าวค่ะแม่ก็จะไปแล้วไปละ
มาด้วย
จะไปด้วยนะคะ
Selina ist am Kochen. Es gibt Spiegelei
Und Mika auch.
mit Spinat. Nicht drücken, Selina. Und Kartoffeln.
Das
Mmh.
schmeckt so gut.
Ja.
Heiß. Heiß.
So, Selina, gibt es Abendessen für uns.
Mhm.
Die Pemika macht noch die Hausaufgaben fertig.
Und dann essen.
Und wir essen schon mal. Weil die Pemika will erst Hausaufgaben fertig machen.
Mhm.
So, machen wir ein bisschen Salz über das Ei. Möchtest du auch ein bisschen Salz?
Mhm.
Dann macht ihr mal. Hier übers Ei.
Und hier?
Auch ein bisschen, gut. Genug, genug.
Mhm.
So. Guten Appetit.
<laughs> Danke.
Soll ich dir das Ei gleich schneiden?
Nein.
Kannst du selber?
Mhm.
Hm? Hm.
L. I.
Hm? Hm.
Heiß, heiß, heiß.
Hm. Warte, machen wir ein bisschen auseinander.
Mhm.
So, und jetzt mal blasen.
Mhm. Das ist geil.
Okay.
Ich will das heiß machen.
Mhm.
Nein, Hosen.
Ich bin zwar fertig mit Nummer 3 und dann muss ich noch Nummer 4 machen, aber ich
PKW gibt Abendessen.
Mhm.
habe Hunger.
Mhm.
Ich habe auch Hunger.
Und
Soll ich dir noch schöpfen?
mache ich selber.
Okay.
Spinat beim Essen in der Schule sieht anders aus.
Die was?
Spinat.
Ja?
Ja, da ist es so heller.
Mhm. Ist ja kleiner gemahlen.
Darf ich auch ein bisschen?
Warte, ich mach dir auch noch ein bisschen.
Nein, ich mach das.
Okay.
Ja, ich.
Okay, genug.
Hm? Schmeckt Spinat?
Das ist Kartoffeln vom Spinat.
Ja. Ah.
Wieso euer?
Hallo?
Unser Spinat habe ich doch für uns gekocht.
Oh, ich kann nicht.
Ach so. Ich habe gedacht, dein und Selinas.
Mm. Für alle drei. Habe ich schon lange nicht mehr gegessen, Spinat.
Ich vergessen.
Eigentlich wäre 4, aber
Hm?
Mama ist ja in der Schule.
Mhm. Die ist am Lernen.
Aber ich ihm das lernen.
Mhm. Aber dann essen wir zu dritt und morgen früh frühstücken wir mit Mama zusammen.
Mhm.
Mhm.
Zusammen und Mimi auch.
Ja. Mhm. Ich mag sehr gern zusammen essen.
Hä?
Ja, wenn wir alle zusammen sitzen am Tisch, das mag ich sehr gerne.
Oh Mann.
Dann kann man ein bisschen reden und man hat Zeit.
Was? Ich schneide
Hm?
mein Ei.
Ja. Soll ich dir helfen beim Eischneiden?
Boom.
Hm? Soll ich dir helfen?
Ich hab schon gemacht.
Hast du schon geschnitten? Okay.
Leise Kleine.
So, jetzt gibt es noch was zum Trinken.
Au! Und noch
Apfelschorle.
was? Also.
Und was noch?
Gummibärchen. Wo ist Hoka?
Hm? Das geht später, Pemika.
Was? Nee.
Dessert gibt's später,
Und das
wenn du mit den Hausaufgaben fertig bist.
ist fertig.
Ich will heute auf jeden Fall nicht ins Bett gehen, wenn ich noch kein Gummibärchen gegessen habe.
Bist du fertig mit Essen?
Weil gestern wolltet ihr auch Süßes essen und vorgestern auch.
Ah. <laughs>
Und ich gehe nie wieder ins Bett, bevor ich noch keine Süßigkeiten gegessen habe.
Das glaube ich dir nicht.
Doch.
มาถึงแล้ว อะไรคะ
ทำไมไม่ลงเรียน
ทำไมไม่ลงเรียน <laughs> เรียนเสร็จแล้วค่ะ กลับมาถึงบ้านแล้วค่ะ แล้วน้องทำไมยังไม่นอนคะ
หนูไม่นอน
ทำไมคะ ทำไมไม่นอนคะ สวัสดีค่ะมามี่หรือยัง
สวัสดีค่ะ
ทำสวยๆ เอาขวดวางลงก่อน เอาขวดวางลงก่อน สวัสดีค่ะ เก่งมาก ง่วงนอนหรือยังคะ ไป ล้างหน้าเปลี่ยนชุดนอน คนนี้ไม่ยอมนอน
ไม่ได้ไม่ใส่อันนี้
เดี๋ยวแม่ถอดรองเท้าก่อนนะคะ
อันนี้โอเค
ฮะ
อันนี้โอเค
อันนี้โอเคอย่าอันนี้โอเค เดี๋ยวแม่ถอดก่อนนะ ตอนนี้ก็ถึงบ้านแล้วเรียบร้อยค่ะ เปลี่ยนชุดนอน ล้างหน้าแปรงฟันให้เซลีน่าเรียบร้อยแล้วค่ะ เด็กที่นี่จะไม่อาบน้ำเช้าเย็นค่ะ <laughs> ยิ่งหน้าหนาวไม่ต้องห่วงเลยค่ะ ถ้าหน้าร้อนก็เช้าเย็นได้อยู่ค่ะ หน้าหนาวไม่มีเหงื่อไม่ได้ออกไปไหน ส่วนมากเด็กๆก็จะอาบน้ำครั้งเดียวค่ะวันหนึ่งเนาะ ไม่ออกกลับมาเซลีน่าก็ยังไม่หลับเลยค่ะทุกคน อยู่กับป๊าป๊า ป๊าป๊าก็ทำงาน ทำไอ้ชั้นวางอันนี้ให้แม่ออค่ะ แต่ยังไม่เสร็จแล้วค่ะ เดี๋ยวต้องทำต่ออีก กลับมา ก็มาเก็บจานเก็บอันนี้ให้ค่ะ เด็กๆกับป๊าป๊ากินข้าวกัน แล้วก็จะมาเก็บครัวให้เรียบร้อยค่ะทุกคน <laughs> เนาะ ต้องหาเวลาทำแบบนี้ค่ะ เพราะว่า ไม่มีคนช่วย ไม่มีตา ไม่มียาย ไม่มีปู่ย่าที่จะ วิ่งเข้ามาช่วยเราเหมือนแต่ก่อนถ้าแม่อ้อยอยู่เมืองไทยอะเนาะ ก็มีตามียายอะค่ะ ช่วยตลอดดูลูกให้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่มาอยู่ที่นี่คือ ทำเองทุกอย่างเลยค่ะ <laughs> ทำเองทุกอย่างจริงๆค่ะ แล้วปู่ย่าก็ไม่ได้อยู่ใกล้กันด้วยค่ะ เขาค่อนข้างจะให้ความเป็นส่วนตัว ถ้าเรามีครอบครัวแล้วอย่างเงี้ยค่ะ เขาจะไม่ค่อยมาจู้จี้ จะไม่มาสั่งว่าเธอต้องทำอันนั้นอันนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เขาจะให้เราใช้ชีวิตของเราเองอย่างเงี้ยค่ะ แต่ก็คือไปเยี่ยมไปหากันก็ปกติเหมือนคนไทยเรานี่แหละค่ะ เวลาวันหยุดหรือว่าเทศกาลอะไรเงี้ยค่ะ ก็จะไปเยี่ยมไปหากันค่ะ แต่ถ้าไปนี่ก็ต้องบอกกันล่วงหน้าค่ะทุกคน เหมือนต้องนัดกันก่อนนะคะ ไม่ใช่ว่าอยู่ๆไปเคาะประตูบ้านอย่างนั้นก็ไม่ได้นะคะ เขามีสิทธิ์ที่จะไม่เปิดประตูบ้านให้เราด้วยนะคะ เขาถือว่าเขาเรียกว่าอะไรอะส่วนใหญ่เขาจะเคารพสิทธิ์ซึ่งกันและกันค่ะ เขาจะไม่มีใครมาก้าวก่ายกันเนาะ แล้วก็ชอบวัฒนธรรมของที่นี่ก็ตรงนี้ค่ะ ไม่มีใครมาสั่งว่าต้องทำอันนั้นอันนี้นะ ทำไมเธอไม่ทำแบบนั้น ทำไมเธอไม่ทำแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ชอบนะคะที่มีคนแนะนำอะค่ะ ถ้ามีแนะนำอย่างแม่อ้อยอยู่ที่เมืองไทยอยู่ที่โคราช ที่ทำงานของแม่อ้อยนะคะแม่อ้อยจะมี พี่สนิทอยู่คนนึงค่ะเป็นเพื่อนเลยแหละ แต่เขาจะอายุมากกว่า 4 ปีค่ะ รู้จักกันตั้งแต่เรียนจบแล้วเริ่มทำงาน จบ ตอนนั้นจบปริญญาตรีน่าจะอายุ 23 ใช่ค่ะ 23 นี่แหละ ไปทำงานก็ได้รู้จักพี่เขามาแล้วก็สนิทกันจนถึงทุกวันนี้ค่ะ สนิทจนแบบเหมือนพี่เหมือนเพื่อนน่ะ เขาจะคอยแนะนำตลอด ว่า ควรทำแบบนั้นนะ ไม่ควรทำแบบนี้นะอะไรอย่างเงี้ย แต่เขาจะไม่บอกว่าทำไมเธอถึงทำแบบนั้น ทำไมเธอถึงทำแบบนี้ แล้วทำไมเธอไม่ทำแบบนั้น ไม่ทำแบบนี้ คือ เขาจะมีคำพูด ที่เป็นการแนะนำนะคะ ไม่ใช่เป็นการตำหนิหรือว่าสั่งสอนเนาะ แม่ว่าชอบตรงนี้ การตำหนิกับการแนะนำ มันต่างกันค่ะทุกคน
หนูทำด้วยนะ
หนูจะทำด้วยเหรอคะ แม่จะเสร็จแล้วเดี๋ยวแม่ล้างกระทะก่อน
ไม่เป็นไร ไม่เป็นไรมือเลยนะ
ล้างมือเลยนะ นี่เสร็จแล้วเดี๋ยว ล้างฝาหม้อด้วย ฝาหม้อเลยไม่ได้ใส่เครื่องอะ <laughs> เครื่องเต็ม เดี๋ยวจะล้างมือแล้วก็จะเก็บ คนนี้ไม่ยอมนอนเลยเนี่ย อันนี้ไม่ได้หรอกเดี๋ยวแตก เสร็จแล้วค่ะ มาให้แม่ล้างด้วย โอเค ไป
หนูรักทำให้
หนูทำให้เหรอ ค่ะทุกคนสำหรับคลิปนี้แม่อ้อก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ ฝากติดตามคลิปต่อไปด้วยค่ะ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมค่ะ สวัสดีค่ะ
Please subscribe. Thank you. ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย.